ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นได้นำผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราชธิดานะคะ และก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่วัดบ้านหนองหว้านะคะ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธี ยังตง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิราชธิดา และก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยมีพระเทพวราจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายสมเพชร สอยสักคู่ นายกำพล สิริรัตนนท์ นายบดินทร์ เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการและกับประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ถวายพระพรชัยมงคล ก็เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งเป็นการเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนนะคะ ได้เข้าวัดปฏิบัติธรรม เจริญจิตตภาวนา และก็แสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อความกินดีอยู่ดีของพสกนิกร นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะนำหลักธรรมจากบทสวดพระเจริญพระพุทธมนต์ไปปฏิบัติประพฤตินะคะ ในชีวิตประจำวัน และก็เป็นการสอนใจให้ประชาชนได้มีสติตั้งมั่นในคุณงามความดี พิจารณาถึงความบ่เที่ยงของทุกสิ่ง บ่ประมาทกับชีวิต และก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่บนความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม โดยพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะคะ พระพรชัยมงคลในเทื่อนี้ก็จัดขึ้นทุกวันที่ 28 ของทุกเดือนนั่นเองค่ะ